จะได้พิจารณากันดูต่อไป ว่าไอ้คำว่าเช่นนั้นเอง นี่มันจะเป็นหัวใจของพุทธศาสนาได้อย่างไร คนที่รู้ว่า คำว่าเช่นนั้นเองนั่นมาจาก คำบาลีว่าตถาตา ตถาตาก็แปลว่าเช่นนั้นเองหรือความเป็นเช่นนั้น นี่จะเป็นหัวใจของพุทธศาสนาอย่างไร ถ้าเคยได้ยินได้ฟังมาก็จะรู้ว่าเป็นคำที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ว่า ตถาคตจะเกิดหรือจะไม่เกิดขึ้น ธรรมธาตุนั้นก็มีอยู่แล้ว ว่าธรรมทั้งปวงสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์และธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อย่างนี้ก็มี บางทีพระองค์ก็ตรัสว่าธรรมธาตุนั่นคือ ความที่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น แล้วก็ตรัสปฏิจจสมุปบาทตั้งแต่อวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นไปจนจบ แล้วก็ทรงสรุปความว่านี่คือ ความเป็นอย่างนี้ คือเป็นตถตา นี่คือความ นี่เป็นอวิตถตานี่คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนี้ หรือว่าอนัญญตตานี่ไม่เป็นอย่างอื่นไปจากความเป็นอย่างนี้ ธรรมัตถิตตา นี่เป็นความตั้งอยู่โดยธรรมดา ธรรมนิยามตานี่เป็นกฎตายตัวของธรรมดา หรือว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโท เพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เป็นการอาศัยซึ่งกันเกิดขึ้นดังนี้ คำพูดมันหลายคำแต่สรุปให้เหลือสั้นเข้ามาคำเดียวก็คือคำว่าตถตา แปลว่า ความเป็นเช่นนั้น หรือจะเรียกว่า เช่นนั่นเอง เช่นนั่นเองนี่ ทรงแสดงไว้ด้วยพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็มี ทรงแสดงไว้ด้วยปฏิจจสมุปบาทตลอดสายก็มี ทรงแสดงไว้ด้วยอริยสัจสี่ ก็มี ที่ทรงแสดงไว้ด้วยอริยสัจสี่นั้น ท่านกลับจะเรียกสั้นเข้ามาอีกเพียงว่าตถา ก็แปลว่าเช่นนั้น แสดงด้วย ปฏิจจสมุปบาทท่านใช้คำว่า ตถาตาหรือตถาตาแปลว่าความเป็นเช่นนั้น ขาดไปพยางค์หนึ่งก็ไม่เป็นไรเนื้อความยังเท่าเดิมว่ามันเป็นเช่นนั้น ทีนี้ก็มาพิจารณาดูกันถึงความหมายคำว่าเป็นเช่นนั้น ก็หมายความว่ามันไม่เป็นผิดไปจากนั้นมันไม่เป็นอย่างอื่นจากนั้นเพราะว่ามันเป็นกฎ ตายตัวของธรรมดา มันเป็นการตั้งอยู่โดยธรรมดาคือความที่มันอาศัยสิ่งนี้สิ่งนี้แล้วจึงเกิดขึ้น ดูที่ พระไตรลักษณ์ก่อนว่า สังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตานี่ ความที่มันไม่เที่ยงคือมันเป็นเช่นนั้นความที่มันเป็นทุกข์มันเป็นเช่นนั้น ความที่มันเป็นอนัตตาคือความเป็นเช่นนั้น นั้นความเป็นเช่นนั้นก็คือความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ถ้าผู้ใดเข้าใจผู้นั้นก็จะเห็นว่าความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตานั่นแหละคือความเป็นเช่นนั้น นี่จำไว้ทีหนึ่งก่อนว่าที่ว่าเป็นเช่นนั้น ก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ทีนี้ถ้าว่าจะพูดถึงเรื่องของปฏิจจสมุปบาท นี่ความเป็นเช่นนั้นมันอยู่ตรงที่ว่า อวิชชาให้เกิดสังขารสังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิดนามรูปนามรูปให้เกิดผัสสะอายตนะอายตนะให้เกิดผัสสะผัสสะให้เกิดเวทนาเวทนาให้เกิดตัณหา ตัณหาให้เกิดอุปาทานอุปาทานให้เกิดภพภพให้เกิดชาติ ชาติให้เกิดทุกข์ทั้งปวง นี่ความเป็นเช่นนั่นเองมันยาวหน่อย มันไล่ติดกันไปยาวหน่อยแต่สรุปความแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ปฏิจจสมุปบาททั้งพวงนั่นก็สรุปเหลือได้เป็นเพียงคำคำเดียวว่า เป็นเช่นนั้นคือตถาตาอีกเหมือนกัน ถ้าไปดูที่อริยสัจสี่ความทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ หนทางถึงความดับไม่เหลือเป็นอย่างนี้ก็ชี้ชัดลงไปอย่างนี้อย่างนี้ ก็หมายว่ามันเป็นเช่นนั้นมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ความทุกข์จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหตุให้เกิดทุกข์จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ความดับทุกข์ก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้ทางถึงความดับทุกข์ก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้มันจะเป็นแต่เช่นนี้เช่นนี้ อย่างที่พระองค์ได้ตรัสไว้ นั่นจึงเรียกอริยสัจ ทั้งสี่นี้ว่าตถา หรือตถาตาด้วยเหมือนกัน นี่คำว่าตถาตาจึงได้แก่ไตรพระไตรลักษณ์ได้แก่ปฏิจจสมุปบาท ได้แก่อริยสัจสี่ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วทำไมจะไม่เรียกว่านี่คือหัวใจของ พระพุทธศาสนา ซึ่งสรุป เข้ามาเหลือเพียงคำคำเดียวว่าตถาตาคือความเป็นเช่นนั้น จงจำคำว่าตถาตาหรือความเป็นเช่นนั้น ไว้ให้แม่นยำอยู่กับเนื้อกับตัว เหมือนกับเอามาแขวนไว้ที่คอ อย่างพระเครื่อง ให้มัน คล่องปากคล่องใจว่าตถาตา เป็นเช่นนั้น